ฮัลโหล ตกใจเลย สวัสดีครับ ไม่ติด เราเล่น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  ดื้อบ้างไม่ได้เหรอ ไม่ได้ด้วย คิดถึงมากจริงๆนะครับ ไม่เจอกันนานนาน อะไรนะฮะ อ๋อไหนมีใครมาครั้งแรกบ้าง โอเคไม่ถามคำถามนี้ถามไม่ได้ผมลืม มันจะไม่ได้คำตอบครับ ยังคงมาครั้งแรกกันเหมือนเดิมเลยนะครับ จ้ะอ๋อครั้งแรก โอเคเรามีเวลาทั้งหมด10 นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องทำงานต่อเนาะ รบกวนครับผมขอโทษนะครับ อยากเจอเป็นแฟนครับผม เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับหลังจากวันนี้18 8มันคืองานอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวว่ากันเนาะ เป็นไงบ้างครับกับสกาย วันนี้คือแบบอยากมาลองถามทุกคนดูบ้างว่าทุกคนรู้สึกยังไง ผมไม่มั่นใจมากนะผมไม่เคยออกผมไม่ถนัดแบบนี้นะเอาจริงแล้วอ่ะ ต้องลองดูคือ ต้องขอบคุณเพราะว่าได้เฟียสมาช่วยด้วยนะ คือเขามีพี่โฮโลกราฟอยู่แล้วที่เขาคอยช่วยแต่ ไอ้นี่อ่อนไง ก็เลยไม่กล้าที่จะแบบถามอะไรเยอะเลยไปถามเฟียสดีกว่านะครับน้องช่วยไว้ โอเค รอดูวันที่5นะครับตอนนี้ทุกคนเห็นอยู่แค่แบบ นิดนึงทุกคนก็อาจจะแบบเอ้ยมันดีแต่ทั้งหมดที่คุณเห็นอาจจะดีทั้งหมดของมันแล้วก็ได้นะครับ อะไรนะ ครับเขาบอกว่าได้10 นาทีแบบเร็วๆครับ คิดถึงผมไหมฮะ ถึงกันนะ ขอบคุณครับ อยากพาไปเที่ยวจังเลยอ่ะ ฮะ พาไปเชียงเม้งดีไหม เราเล่น เอ้ยจริงผมดูเลยมันก็แบบมันก็ฮาๆอยู่เหมือนกัน ผมชอบกันสมายมากเลยในเรื่อง นะกันสมายมันตลกเลย กันสมายเนาะ แต่ว่าทฤษฎีจีบเธอก็เปิดกล้องแล้วด้วย ผมก็ขอฝากฝังชินรัตน์ไว้ในอ้อมอกใจด้วยนะครับ นะฝากซิกแพคของไม้ไว้ด้วยนะครับนะ เห็นรูปมันแล้วก็บางทีก็เมาแล้วใช่ไหมเมากล้ามไหม มาชงให้มันทำไมวะเนี่ย รอดูอาหวังดีกว่าเนาะ บอกกับฉัน เธอไม่รักก็จบครับ ไม่ได้ร้องฮะไม่ได้ร้อง ล้อเล่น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  เปลี่ยนเรื่องครับ จะพาตัวเองลงนรกอีกแล้ว ทำอะไรกันอยู่อ่ะทุกคน ชวนคุยหน่อยตะโกนมาเดี๋ยวอีกแค่ไม่ถึง2 นาทีอาจจะต้อง วันนี้อาจจะไม่ได้รับของนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาเวลาทั้งหมดมาคุยเลยอยากคุยมากกว่านะครับ ใช่ ฮะ ผมขอยกมือก่อนปึ๊บโอเคว่าไงจ๊ะ ฮะ เต้นให้ดูหน่อย ก็นี่ก็เต้นเหมือนกันพี่ก็เต้น สอยดาวไหมสอยดาวไหม ก็เต้นเหมือนกัน <laughs> อยากให้เต้นเหมือนในเพลงเหรอไปรอดูดิ รอดูเพราะอะไรรู้ไหมจำไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น จ๋า เสื้อเนี่ยครับ ผมจะบอกว่ายูยูซื้อให้ได้ไหมอ่ะคือผมไม่ได้ซื้อเองจริงๆวันนี้ผมใส่เสื้อมาผิดธีม ทุกคนอาจจะเห็นรูปที่พุทธาลงนะครับ ชุดนั้นคือชุดที่ผมมั่นใจมาขึ้นเวทีมากเลยนะ นั่งมาได้ครึ่งทางเอ้ยเช็คทวิตเตอร์ซะหน่อยแฟนๆเราเป็นไงบ้างนะครับ ก็มีบ้านพิรยาโพสต์คนแรกเลยนะครับธีมสีชมพูอ่อน เอาละอาจจะพิรยานี่แหละ ดิฟ ซื้อเสื้อให้หน่อยใส่ผิดสี ดีครับดีดี หลายๆคนก็ใส่สีชมพูมาด้วยนะครับ นี่ สีขาวก็อยู่ในธีมด้วยใช่ไหมครับโทษทีครับ ใช่แต่ที่พวกโพกหัวกันนี่คือจะไปดีเบตที่ไหนหรือเปล่าฮะ อ๋อ ครับ เราพักหัวใจที่ยูยูไงทำไมอ่ะ นี่ที่พักของเรา พักของเรานโยบายไม่มีอะไรเลยเอาใจยูยูอย่างเดียว เนาะ เราต้องเบนเข็ม ไม่เบนเข็มเดี๋ยวซวย เปลี่ยนเรื่อง ฮะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เรื่องให้เดี๋ยว ถ้าเดิมนะครับ โอ้ยขอโทษ I'm so sorry มือขวามือขวา เงียบเหมือนแบบไม่เป็นมาก่อนนะ ผีผ่านนะ อ๋อ จ๋า ไปก่อนนะรักนะครับขอบคุณนะ เดี๋ยวเราเจอกันวันที่5ใน YouTube นะครับ เดี๋ยววันนั้นถ้าว่างเดี๋ยวเราไลฟ์คุยกัน